โอ้ไงทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อยู่กับผมเองนะ RyuSoulArk วันนี้เราอยู่ในเกม Blood Strike ใช่ผมไม่มีอะไรเล่น ผมเบื่อ มันไม่มีอะไรเล่นแล้วอ่ะเพิ่งเพิ่งจะกลับมาเล่นเกมเล่น โอ้ยอย่างนี้เรียกเขาออฟไม่ดีกว่า
Enemy spotted! Enemy spotted!
กลับมาเล่นเลย
Enemy hit.
บอกไอ้เกมแตกอย่างนี้เล่นคอออไม่ดีกว่าเออ <laughs> วันนี้แบบเพิ่งกลับมาเล่นเพิ่งกลับมาเล่น Blood Strike เลยแบบไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะก็ขอโทษนะถ้าถ้าถ้าเห็นผมเล่นกากๆก็อย่าว่ากันเพิ่งกลับมาเล่น
Wait for me to reload.
แตกหนึ่งไม่เน้นคิวผมไม่เน้นเก็บ เก็บปืนไม่ได้วะเหี้ย ก็เก็บปืนคนอื่นได้ดีกว่าเอามา
Enemy spotted! Enemy spotted! Enemy spotted!
ใครยิงตูดฉันน่ะ อย่าห้าวอย่าห้าว เล่นเกมแนวนี้มันเยอะแล้วเอ้ยเอ้ยโดนยิงใส่
Wait for me to reload.
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เรื่องกระสุนหมดตอนจะยิงได้แหละ ไอ้ปรับมาห้าสิบนัดจริงเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ยี่สิบห้านัดยี่สิบห้านัด
Defensive turret activated.
ไม่โดน ไม่โดน แต่ผมดูคือ แตก
Enemy spotted!
สี่ครับสี่
Take enemy spotted!
สวย เฮ้ยไอ้บอย
Enemy spotted!
Enemy hit.
เรียบร้อยครับ
Enemy spotted! Enemy hit!
Enemy hit.
ใจหมดเลยวะ
Wait for me to reload.
โอ้ย ไม่เปลี่ยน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 ชอบเล่นตัวนี้ไอ้วอ
Manifest yourself.
ไปขึ้นในวอด้วย
I swallow. Enemy here.
เฮ้ยเหมียว เฮ้ย อะไร เอาอะไรมากินในห้องอีกแล้วไอ้หนู
Spotted.
มา เฮ้ย เกิดมาก็จะกลายให้ตายเลยเหรอ โอ้ยแหลกมึงเล็งอยู่ข้างหลังเลยเหรอ เกินไปแล้วเกินไปแล้วครับคุณพี่ นี่สนใจเอาปืนพกยิงอ่ะคออฟเลย
Taking hit. Watch out!
ไปยิงกูใช่ไหม โอ้ Jesus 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 Christ bro อย่างนี้ต้องมาไอ้บอลดักหน้าแล้วเอ้ยดักหลังให้มันเข้าได้แค่ด้านหน้า
Toxic grenade in play.
โอ้ย ขอเพื่อนนะอืม ทำอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะหนุ่ม ยิงให้โดน ก่อน
Wait for me to reload.
โอ้ยโดนข้างหลัง เต็มหลังเลย โอ้ย โอ้ยห้าร้อยแล้วเอออันนี้อัดไม่ได้อัดนานนะอัดอัดเล่นเล่นเฉยๆโอ้ย เศร้า
Taking hit.
อ่าขอนี่ด้วย นี่
Enemy hit.
เจ็บมากมากมาก นั่งแล้ว จิรวนปีเดอร์เอามา ยืมหน่อย อุ้ย ความรู้สึกการเล่นไม่เหมือนคออฟ โอเคครับทุกคนนะผมเล่นแค่นี้ดีกว่ารู้สึกเริ่มแหลกละ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันนะ สวัสดีลาก่อนแล้วก็ไว้เจอกันครับผม แล้วก็ไว้เจอกันในช่อง RyuSoulArk ในคลิป part หน้าบ๊ายบายครับเจอกัน